สวัสดีครับโอลาครับวันนี้เราอยู่ที่ Kawagoe ครับผมแต่โอไม่ได้มาคนเดียวครับเรามีเพื่อนร่วมทริปมาด้วยครับผม
ถ่ายรูปด้วยครับขอถ่ายรูปด้วยครับ นี่ครอบครัวมิตซูบิชิป่ะครับผม
ทริปนี้นะครับเราไม่ธรรมดาครับเพราะเราจะไปกินเที่ยวช็อปแล้วก็ดูบอลในทริปเดียวนะครับเอาให้ครบ
แตงโมสามทีแบบไม่ต้องใส่ทำนอง
แตงโมแตงโมแตงโม ตอนนี้นะครับผมก็รอครอบครัว Heavy Duty ผมก็มากันอยู่เพราะว่าเขาไปเที่ยว ฟูจิกันมาโอ้ยผมเจอครอบครัว Heavy Duty ยืนแอบอยู่สองคน ว้าวเป็นไงจ๊ะมา Kawagoe สนุกไหมจ๊ะ
นี่อยู่ตรงนี้มา400กว่าปีแล้ว
พี่เฝ้าหอนี่เหรอ
ที่เฝ้าหอนาฬิกาพวกเราเป็นห่วงโอมากเพราะว่าเป็นไกด์ครั้งแรกไม่รู้จะทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่าเนี่ย
สบายมากเพราะว่า
ลูกทัวร์หายไปทำไงเนี่ยเราจะนับคนครบไหมพาเขาขึ้นรถเนี่ย
ผมพาเที่ยวอย่างเดียวผมไม่นับ
อ๋อเหรอ แล้วเรา entertain ไหมอยู่บนรถ
ถ้าเขาหลง
เรา entertain ไหม
เดี๋ยวโทรตาม ครับผม
อยู่บนรถเรา entertain เขาไหม
โอ้โห entertain อาจจะร้องเพลงให้ฟังให้ครอบครัว Heavy Duty ฟังหน่อย
อ๋อเหรอเพลงอะไรเช่น
เป็นแฟนคนจนของคนหน่อยเนาะ
เพิ่งฮิตเลยเหรอเพิ่งฮิตเลยใช่ปะ
เพิ่งฮิตผมเพิ่งเห็นอัลบั้มออกเลยเนี่ยยาใจคนจนผมเพิ่งซื้อมา
เขาเอามาออกใหม่เหรอเมื่อ
ใช่
20 ปีที่แล้ว
ใช่พี่ไมค์พี่ลมพร
โอ้แล้วลูกทัวร์ไปไหนอะ
เรามาแอบเซอร์ไพรส์กันที่นี่ครอบครัวมิตซูบิชิ Heavy Duty
อ๋อ ฮะแต่ถ้าเขาเห็นเราแล้วเขาไม่เซอร์ไพรส์อะ
ไม่รู้ละ
อ้าว
ครับผม มาแล้วครับครอบครัวมิตซูบิชิ Heavy Duty ถึงจุดหมายแล้วครับเดี๋ยวผมออกไป แต่ถ้าไม่เซอร์ไพรส์นี่เสร็จเลย
ถ่ายรูปด้วยครับขอถ่ายรูปด้วยครับ นี่ครอบครัวมิตซูบิชิป่ะครับผม ถ่ายด้วยจ้า ขอบคุณครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมเก็บนี่ก่อนฮะครับพี่
ตอนนี้ผมก็เดินสำรวจครับที่ Kawagoe ครับเพราะว่า Heavy Duty เขาปล่อยเขาไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูของเราบ้างไกลต้องดูร้านลาวด้วยไงมีอะไรหรือเปล่า Kawagoe นะครับเขาเป็นเมืองประวัติศาสตร์ครับในเมืองไซตามะเขาเรียกว่าชื่อของเขาเรียกว่าเอโดะน้อยเพราะว่ามันเหมือนสิ่งปลูกสร้างที่เนี่ยเป็นสมัยเอโดะเลยประมาณแบบ200กว่าปีที่แล้วครับแล้วก็เราจะเห็นหอนาฬิกาข้างหลังนะครับเหมือนมีระฆังอยู่ข้างบนเนี่ยก็คือมีตั้งแต่ยุคเอโดะเลยนะครับแถวนี้เขาจะอนุรักษ์พวกสิ่งปลูกสร้างหรือว่าแบบเนี่ยทุกอย่างเราจะเป็นยุคนั้นหมดเลยนะจะเห็นบรรยากาศสวยมากๆเลยครับแล้วก็จะดูแบบโบราณมากๆสวยจริงๆถ้าแนะนำให้ใครจะมาเที่ยวแถวนี้นะครับก็ให้มาแบบเช้าเย็นกลับนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากครับสามารถเดินแป๊บเดียวก็หมดได้เลยแล้วถ้าเราไปพักที่โตเกียวนะครับอยากออกมาเที่ยวที่เนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณ40 นาทีก็ถึงครับ
ตอนแรกว่าจะให้ใส่ตอนพรุ่งนี้ก็ได้ ไปฝึกไว้เลย
ช่วยให้หน่อยสิสนุกจังเลย
เอาบ้าเอาไปฝึกที่บ้านไหมเอาบ้า
เอา
อ่าน
เดี๋ยวไว้
พูดหรอ
แตงโมจินตลา
แตงโมลงรู้แตงโม3ทีแบบไม่ต้องใส่ทำนอง
แตงโมแตงโมแตงโม
ห้ามใส่ทำนอง
แตงโมแตงโมแตงโม
แม่พี่โอเป็นคนชอบคิดว่าเขาจะชอบเขาแหละ
ถ้าจะซื้อให้แม่ผมครับแม่ผมเขา เป็นแฟชั่นสายแฟชั่นก็ได้ครับเดี๋ยวเอาไว้ให้แกใส่
ไปไหน
ไปนครนายกไปเนี่ยไปตลาดไปเที่ยวเวลาแกไปน้ำตกสาริกาอะไรเงี้ยให้แกใส่ชุดนี้
ไปตัวแรงเหมือนกันนะ
น่าจะเด่น อีโมโคย อีโมโคย
芋恋。
はい
お品物です。
อีโมโกย
อีโมโคย It's like mochi
Oh, yes.
yeah เขาบอกคล้ายๆแป้งโมจิเนาะแล้วข้างในก็จะมีไส้ถั่วแดง เขาบอกว่าเป็นถั่วแดงจากฮอกไกโดครับ ข้างในเป็นแบบถั่วแดงกับเหมือนคล้ายๆคัสตาร์ด แต่ไม่หวานมาก กำลังดี
ติดฟันไหม
เหนียวคอ
ดูฝั่งนี้หรือเปล่า โอ้ เขาเข้าไปฝั่งนี้
พี่โอนานมาก
เข้าคิวผิด
เมื่อกี้พี่ตรงไหน
นี่ยืนตรงทางออก
แล้วเราจะสั่งอะไรจากร้านนี้ดีโอ
Sweet Potato Mont Blanc Soft Serve ありがとうございました
โอ้ น่ากินมาก
Kawagoe พุดดิ้งจ้า มันใช่มากเลยครับ มันแบบมัน smooth มัน mild มากเลย มันนวลมากครับ มันรู้สึกว่าแบบส่วนผสมมันเข้ากันเข้ากัน ของพี่โชมันคือ
มองบลัง soft serve แล้วก็เป็น sweet potato
Sweet Potato Mont Blanc Soft Serve
อืม
เป็นไง
นี่ว้าวจริง อันนี้ว้าวจริง
มองบลังคืออะไรผมไม่รู้เลย
ไม่ใช่นะ มองบลังมันคือนี่เก่าลัดปะ ครีมเก่าลัดปะ ใช่ปะ
อร่อยดีนะ
อร่อย
มันคือมันหวานเลยก็ sweet potato อ่ะ
อร่อย
นี่ครับบ้านที่ Kawagoe เขาก็จะมีความเป็นแบบเอโดะเขาเก็บไว้อย่างนี้เลยก็คือแบบดูแลไว้เก็บไว้รักษาไว้ สวยเนาะหลังคาอะไรเงี้ยจั่วเขาสวยไปหมด ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆทุกๆคนอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้โอก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆนะครับที่ได้มาร่วมทริปนี้กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับต้องขอบคุณทุกคนด้วยครับที่ไว้วางใจในเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Heavy Duty นะครับบรรยากาศเราก็อยากให้พามาเที่ยวแบบสนุกๆนะครับเฮฮาใกล้ชิดกันนะครับแล้วก็หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ไซตามะสเตเดียมนะครับไปดูฟุตบอลกันนะครับมีอะไรก็บอกโอได้นะครับเรียกใช้ผมได้แล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผมโอยินดีมากๆครับ ครับ ขอบคุณครับ เราจะเดินทางไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าใครอยากจะหลับไปหรือถ่ายวิว หรือจะลุกขึ้นมาเต้นนะครับ ก็ได้เลยจ้ะแต่โอ้จะเต้นเป็นเพื่อนนะครับ Red Diamond เนี่ยคือเขาเป็นทีมที่เคยเป็นแชมป์นะเขาอยู่ใน J League นะฮะ2 ปีที่แล้วเขาเป็นแชมป์เอเชีย
ใช้คำว่าอะไรนะ โดนบุกยับเลยตอนนี้
ใช้คำว่าหัวซุกหัวซุนนิดหน่อย
หัวซุนเน้นเจ็บ เน้นเจ็บขึ้นเปไปหนึ่งคนครับ ทีมอุระวะเรดไดมอนด์เรา สวัสดีครับโอลาครับวันนี้โอก็ยังอยู่ที่โตเกียวนะครับวันนี้เราจะมาศาลเจ้าครับชื่อว่าศาลเจ้าเมจิจินกูครับศาลเจ้านี้เขามีมาเป็น100 ปีแล้วครับศาลเจ้าแห่งนี้สร้างเพื่ออุทิศให้สมเด็จพระจักรพรรดิเมจิครับส่วนใหญ่เขาจะมาขอพรเรื่องความรักแล้วก็สุขภาพนะครับความกว้างของศาลเจ้าเมจิ 700,000 ตารางเมตรไม่เยอะประมาณ430 ไร่ เยอะอยู่ ข้างหลังนี้ครับคือถังสาเกนะครับที่ผู้ว่าญี่ปุ่นเขาจะส่งมาให้กับจักรพรรดิเมจิครับสวยมากเยอะมากเลย เขาจะเป็นจุดถ่ายรูปแบบยอดฮิตเลยทุกคนต้องมาถ่ายกับถังสาเกตรงนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปสักการะนะครับเราก็ต้องล้างมือแล้วก็บ้วนปากครับแล้วค่อยเข้าไปครับ ถ้าเข้ามาในศาลเจ้าเมจินะครับเขาก็จะมีให้กราบตรงกลางเนี่ยเราเข้าไปก็จะให้ขอพรเรื่องของการค้าขายการธุรกิจอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเรื่องความรักเนี่ยเขาจะมีต้นที่แบบว่าผูกดวงไว้อยู่ข้างๆนี้ต้นคู่นะครับแล้วที่เขามีสายสิญจน์ผูกไว้ครับถ้าใครขอความรักเนี่ยเขาจะให้แยกออกมาฝั่งซ้ายทริคในการขอเงินเขาบอกให้โยน5 เยนหรือ10 เยนอะไรเงี้ยแต่โยนให้เกิดเสียงถ้ามีเสียงท่านก็จะรับรู้ถ้าไม่ดังอาจจะผิดคน ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Mitsubishi Minato Mirai Museum ครับหรือว่าพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมนวัตกรรมและเทคโนโลยีของ Mitsubishi นะครับและต้นกำเนิด Air Mitsubishi Heavy Duty ของเรานะครับก็อยู่ที่นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ด้วยความที่เรามาเดินตรงนี้ครับต้องอาศัยคนที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ครับผมขอเชิญพี่นัทครับ Director ของ Mitsubishi Heavy Duty ครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับ สวัสดีครับ
รบกวนพี่นัทช่วยแนะนำของใน มิไร Museum หน่อยพี่
ตัวมินาโตะมิไร Museum จริงๆ ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โชว์กลุ่มธุรกิจของ
มึงเลยไหมล่ะ
Mitsubishi Heavy Industry ทั้งหมดนะครับ จริงๆ ไฮไลท์ก็จะเป็นกลุ่มแรกเนี่ยที่เรายืนกันตรงนี้เป็นกลุ่มธุรกิจอวกาศนะครับไฮไลท์ก็คือเขาก็จะโชว์เป็น Engine Rocket
นี่คือเครื่องของจรวด
นี่ ใช่ นี่คือเครื่องของจรวดเลยจริง ๆ เลยนะครับ ก็
นี่คือข้างล่างใช่ไหมพี่นัท
ใช่ตรงฐานมัน
แล้วไฟลุกออกมาน่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่คือฐานมันแล้วนี่ก็จะเป็นเครื่องจริงๆที่เขาใช้จริงๆด้วยพอเขาปล่อยเสร็จเขาก็เอามาโชว์ไว้ตรงนี้
เขาขึ้นไปทำอะไรกันครับนี่
ก็จะส่งดาวเทียมออกไปนะครับตรงนี้คือเครื่องยนต์ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยอันนี้คือตัวจรวด
ดาวเทียม เทอร์โบพี่นัท
ใช่ไฮโดรเจนเทอร์โบคือปกติแล้วไอ้พวกเนี้ยเวลาเราเห็นในทีวีอะฮะมันก็จะมันแบบเป็นไฟออกไปใช่ไหมมันคือการจุดระเบิดของที่เป็นพวกไฮโดรเจนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อยกจรวดขึ้นไปข้างบนนี่ก็เป็นจรวดจริงๆนี่เป็นโมเดลนี่เป็นโมเดล
ครับครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยโมเดลที่ใช้อยู่เป็น H2A
พี่นัทบอกว่าที่นี่เขามีของอเมริกามีนาซาแต่ของญี่ปุ่นมีจาซ่า
JAXA JAXA ก็จะเหมือนกับเป็นองค์กรอวกาศของญี่ปุ่นเป็นของประเทศเขานะครับแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจเพราะว่านอกจากเขาจะมาทำทุกอย่างเองแล้วเนี่ยทั้งเครื่องยนต์เอ่ยทั้ง
ครับ
modular ที่ส่งพวกดาวเทียมขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวทางด้านนู้นเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นเขาก็ผลิตเป็นตัวเหมือนถ้าเราพูดถึงสถานีอวกาศมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นห้องบล็อกบล็อกต่อใช่ไหมเขาก็ผลิตเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นเหมือนกับเป็น
ครับ ครับ ซึ่งเหมือนเป็นห้องที่อยู่บนนู้นเลย
บนสถานีอวกาศนานาชาติเอาไว้เหมือนบนสถานีอวกาศนานาชาติที่มันโคจรรอบโลก
ดวงจันทร์ บนไหนเอ่ยดวงจันทร์ อ๋อไม่ต่อ อืม
มันก็จะมีห้องแล้วเขาจะไว้เหมือนกับเป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์ข้างบนในภาวะไร้แรงโน้มถ่วง
ในอวกาศ
ในอวกาศ
ห้องทดลองในอวกาศนั่นเองโอ้โหครับพี่
ใช่เลยใช่เลยใช่เลยครับ
มิตซูบิชิอินดัสทรีนี่คือเขาทำหลายอย่างมากเนอะพี่
ใช่ใช่จริงๆในญี่ปุ่นต้องบอกว่า Mitsubishi Heavy Industry เนี่ย
เป็นกระดูกสันหลัง
ใช่เพราะว่านี่เขาจะบอกว่า manufacturing is interesting ไง
อ่า
คือการผลิตเนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจนะ
นี่ ครับนี่คือชุด
ชุดอวกาศคือเราดูในหนังอ่ะชุดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นชุดที่เหมือนกับสมมติเราอยู่ในสถานีอวกาศใช่ไหมฮะเราต้องไปทำ space walk เนี่ยเขาก็ต้องใส่ชุดที่มันเป็นแบบ ชุดอย่างเงี้ยเรียกว่า EV สูทอย่างเงี้ย อ๋อนี่พี่โอเป็นนักบินอวกาศหนึ่งวัน
แล้วเจอกันบนดวงจันทร์นะจ๊ะ
เพราะอย่างที่ข้างหลังเนี่ยฮะอันนี้คือเป็น International Space Station ที่เราเคยเห็น
ที่พี่บอกตะกี้เหรอ
ที่เราเคยอ่านข่าวกันคือมันเป็นสถานีอวกาศที่มันจะโคจรรอบโลกแล้วก็เป็นความร่วมมือของชาติหลายๆชาติหนึ่งในนั้นมีญี่ปุ่นด้วย นะครับที่เขาเหมือนกับช่วยลงทุนกันสร้างสถานีอวกาศขึ้นมาแล้วก็ทุกคนก็คือไปใช้ได้ส่งนักวิทยาศาสตร์ขึ้นไปทดลองนู่นนี่นั่นในระบบไร้แรงโน้มถ่วงเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นความร่วมมือกันแบบของทั่วโลกที่เป็นแบบประเทศที่เขามีศักยภาพพอ
ทั่วโลก ครับ เกี่ยวกับ อวกาศ
ศักยภาพพอ
อะไรอะครับ
อย่างที่บอกก็จะเป็นexperiment module ของญี่ปุ่นเขาที่ 6ก็คือแค่จะใช้ ในสถานีอวกาศนี่แหละ แล้วก็เอาไว้ทดลอง บนสถานีอวกาศนานาชาติ ก็เหมือนกับว่าเอาทดลองเอาพวกแบคทีเรียเชื้อโรคหรือพวกอะไรเงี้ยไปเพาะดูว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันอยู่ในระบบใน
อวกาศได้ไหม
พอมันอยู่ในอวกาศเนี่ยมันโตหรือมันไม่โตหรือมันมีพฤติกรรมยังไงเอายาเอา อะไรไปทดสอบพวกนี้จริงๆเราอาจจะดูว่าไม่สำคัญแต่ว่า คือมันก็เป็นขั้นต่อไปในการที่เราจะ พัฒนาเรื่องของการแพทย์ การหาสาเหตุหรือการทำพวก precision medicine อะไรอย่างเงี้ยว่าพัฒนายาได้ไหมยังไงเดี๋ยวรอข้างบน
นี่ก็คือเหมือนตู้ที่เขาต้องใช้มือเข้าไป
ใช่ ใช่ใช่เหมือนในหนังเลยเหมือนในหนังเลย
ครับ
คือเวลาออกไปมันเหมือนในหนังเลยนะคือตัวจรวดมันขึ้นไปทั้งหมดก่อนแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆถอยทีละ booster ใช่ค่อยๆทิ้งไปทีละ
แกะเหรอพี่ ทิ้งตัวไปเหรอ
booster จริงๆสิ่งที่เราจะส่งมันจะอยู่แค่ข้างบนแค่นั้นเอง
โอ้โห
นี่แต่เนี้ยแม่ไงเนี่ยนี่ก็คือเป็น ดาวเทียมเวลาเขาจะต่อไปเรื่อยๆเหมือนกับเราต่อเลโก้เลยเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อก
เนี่ยแล้วอันที่เขาเพิ่งส่งไปเนี่ยเขาจะไปแปะเจอกันเหรอพี่
ใช่เขาก็ต้องเนี่ยมันก็จะเหมือนกับมี
เขาก็ต้องไปฝากไว้ที่สถานีนี้
อ่า ใช่ใช่ครับ
ก็คือหมอชิดของ
หมอชิดใช่
อวกาศ
ใช่ถ้าพูดหมอชิดก็ดีนะ
ทุกคนต้องมาตรงนี้
ถูกต้องเข้าใจง่ายดีฮะเรือดำน้ำบอกนะ 6,500 เมตร
6,500 เมตรเรือดำน้ำลำนี้
6,500เมตรนี่อันนี้ก็จะเป็น ห้องจริงๆนะห้องทำงานที่ค่อนข้างน่าอึดอัดนะ
โอ้โห
คือเขาจะเห็นแค่นั้นนะนี่เป็นกระจกจะเห็นแค่นั้นแล้วก็จะมีมอนิเตอร์ที่เป็นแบบดูจากจอเอา
อึดอัดมาก
อึดอัดนะอึดอัดนะ
เก่งมากนะคนลงไปอะ
อึดอัดมากอึดอัดมาก
ไปได้กี่คนคะ
น่าจะคนเดียวนะน่าจะคนเดียว
ไปอะไรขึ้นมาก็ไม่มีใครรู้
ก็ใช่ <laughs> เขาก็คงมีวิทยุสื่อสารกันนะใช่กลมๆเนี่ยเขาจะว่า
แบบมอนิเตอร์กันได้อะไรเงี้ยเนาะ
pressure hull ไงก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็นอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันแรงดัน
แรงดัน
มันใช้เวลาเท่าไหร่มันถึงจะ
โอ้ต้องค่อยๆลงไปครับเพราะว่าโดยหลักของแรงดันเนี่ยเราไม่สามารถอยู่ดีๆเลยอย่างนี้ได้มันต้องค่อยๆแบบ
ค่อยๆผลักเนาะพี่
ค่อยๆดำลงไปใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับไอ้พวกเนี้ย
ค่อยๆจึ้งจึ้งจึ้งเนี่ย
ใช่ใช่ค่อยๆช้าลงไปเรื่อยๆมันต้องมีเรือแม่แล้วก็ตัวนี้ก็จะปล่อยจากเรือแม่
เนี่ยต้องมีกล้องมีอะไรไหมพี่นัทแคดู
นี่ไงกล้องนี่ไงอันนี้คือด้านหน้าของเรือฮะ
ครับ
แล้วเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น mechanic arm เห็นไหมมันจะเป็นมือสองอันเห็นไหมค่อยๆจับค่อยๆอะไรเนี่ยนี่คือภาพเต็มของมัน อันนี้ก็เป็นแขนกล
แขนกลแขนกล
ใช่แขนกล จริงๆแล้วญี่ปุ่นจริงๆเทคโนโลยีการผลิตเขาก็มันก็เป็นที่หนึ่งของโลกอ่ะ
เหมือนนี่ ครับ
มันก็ที่หนึ่งของโลกอันนี้เขาก็โชว์ให้เห็นวิวัฒนาการ
สวยจัง นี่คือยุคแรกเหรอพี่
น่าจะยุคแรกๆเลยนี่ไม่มีให้เห็นด้วยน่าจะเป็นคอนเซปต์แต่คิดว่าน่าจะ
เอียงกับปลาเลย
ใช่น่าจะเป็นคอนเซปต์แล้วเขาก็มาแบบเหมือนเป็นแรงบันดาลใจในการมา
ทำพวกนี้
พัฒนาของเขา
ชินไกเนี่ยพี่
ลำนี้ ชินไกนี่ลำนี้ที่เราอยู่
ชินที่เราดูตะกี้ครับชินไก
ที่เราดู ใช่ นี่จะเป็นเรือพวกที่เขาต่อแหละเป็นพวกเรือพาณิชย์
ต่อตั้งแต่ยุคสงครามโลกเลย
ใช่แล้วก็พัฒนามาเรื่อย
ที่ ที่นัทบอกว่าเขาต่อเรืออะไรยามาโมโต้หรือเรืออะไรนะพี่
ๆเรือประจำบานมูซาชิ
มูซาชิ
มูซาชิไทป์นั้นน่ะมูซาชิกับยามาโมโตะมันเป็นเหมือนกับเป็นรุ่นเดียวกัน
เรือประจันบานนี่คือขนเครื่องบินป่ะพี่หรือว่าไม่ได้ขนเครื่องบิน
ไม่ขนเครื่องบิน มีปืนเยอะๆสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเรือพวกนี้มันจะมีปืนเยอะๆแล้วก็ยิงใส่กัน
อ๋อ ครับครับ
อันนี้เป็น
Gas turbine ที่ใช้กับ
gas turbine เนี่ยก็จะใช้กับน่าจะเป็นโรงไฟฟ้า เป็นโรงไฟฟ้าได้นะครับนี่ไงเพราะว่านี่คือ Mitsubishi Power คือหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักของ Mitsubishi
ผลิตพลังงาน
ผลิตพลังงานจะมาจากพวกไฟฟ้ามาจากพวกไอ้แก๊สธรรมชาติเอาแก๊สธรรมชาติ
มาปั่นเพื่อให้ได้ไฟเพื่อให้ได้
มาปั่นเพื่อให้ไฟนี่ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจหลักของเขาเลยเนี่ยด้านหลังถ้าเราจะเห็นเนี่ยก็ อันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าเป็น Hybrid Cogeneration System ก็คือว่าเนี่ยมีเป็น complex ทั้งหมดเลยว่าเนี่ยเราผลิตจากแก๊สเป็นยังไงก็มีเรื่องของใช้ไปทำเป็นความเย็นเป็นเครื่องทำความเย็นขนาดใหญ่ที่เรียกว่า chiller มีเรื่องของการต้มน้ำร้อนเอาไอที่ได้จากน้ำร้อนมาหมุนกังหันผลิตไฟฟ้านี่ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจหลักของเขา คือมันจุดเริ่มต้นมันคือมาจากตอนที่ปฏิรูปเมจิแล้วก็สังคมญี่ปุ่นก็เปลี่ยนจากสังคมเกษตรกับสังคมที่มันเป็นแบบศักดินามาเป็นสังคมอุตสาหกรรมสมัยใหม่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกคนก็เลยปรับตัว แต่ตระกูลเมื่อก่อนอาจจะเป็นตระกูลขุนนางก็ปรับตัวมาเป็นตระกูลนักอุตสาหกรรมหรือเป็นพ่อค้า อันเนี้ย Mitsubishi Heavy Industry ก็เลยกำเนิดขึ้นเพราะว่าสมัยก่อนเวลาเราพูดถึงว่าพัฒนาประเทศพัฒนายังไงจะค้าขายได้ก็ต้องค้าขายทางเรือเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมที่สำคัญก็คือการต่อเรือตอนแรกอาจจะยังไม่มีโน้ตฮาวในการต่อเรือก็อาจจะไปซื้อเรือหรือเช่าเรือของฝรั่งมังค่ามาแล้วก็ค้าขายแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เริ่มที่จะต่อเรือพอต่อเรือเป็นปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากต่อเรือเรือสมัยก่อนก็ต้องมีการทำเหล็กหลอมเหล็ก
ต่อเรือ เรียนรู้
ต้องทำโรงเหล็กนู่นนี่นั่นครับ
ก็เลยทำให้industry มัน
ทีนี้
กว้างไปอีก
มันก็ต่อยอดไปเรื่อยๆแล้วพอคุณต่อเรือได้คุณก็ต้องมีทำเครื่องยนต์ได้ ทีนี้ความซับซ้อนก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วชิ้นส่วนอะใบพัดไหมต้องผลิตยังไงมันก็จะ
เป็นบริษัทที่หลากหลายและน่าสนใจมากพี่นก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ประวัติก็ยาวนานมากจริง
ใช่ใช่ครับใช่ครับเหมือนเรียนประวัติศาสตร์ไปด้วยเลย
ๆใช่ครับ
โอ้ถืออะไรอ่ะ ไปได้ มีเวลานี่
ถือรางวัลครับนี่ถือรางวัลไปให้ทีม Mitsubishi Heavy Duty เราครับ ตอนนี้นะครับโอ้ก็อยู่ในร้านครับรอผู้โชคดีครับเดี๋ยวเราจะมีการจับรางวัลแล้วก็จะมีการเล่นเกมกันด้วยครับมีของรางวัลมาให้ เคยดูการ์ตูนโคนันไหมครับ โคนันเนี่ยมีช่วงวัยตั้งแต่เท่าไหร่7 ถึง 17หรือ9 ถึง 19ถูกต้องครับ ผมมีคำถามมาถามพี่คิมพี่คิมตอบถูกผมให้มาริเมาส์ไปเลยหนึ่งตัว
ได้ครับ
เซเลอร์มูนมีหลายตัวครับมีจูปิเตอร์เนี่ยจูปิเตอร์เป็นเซเลอร์มูนสีอะไรให้เลือกมีสีเขียวกับสีม่วง
ผมใช้ sense ล้วนๆเลยด้วยฐานะผู้ชายคนหนึ่งสี เขียว
ถูกต้องจ้ะ
ครับโอ้ย
โอ้โหคุณนี่แฟนพันธุ์แท้โดนเซเลอร์มูนนะจ๊ะอุซางิน้อยเป็นอะไรกับเซเลอร์มูน ลูก กับพี่สาว
ลูก
แน่ใจหรือเปล่า ถูกต้องจ้ะ ขอบคุณครับ
เกิดทันเซเลอร์มูน
ดราก้อนบอลเขาต้องเก็บไอ้ลูกดราก้อนบอลกี่ลูกครับพี่7ลูกหรือ9ลูก
7ครับ
ชัวร์นะพี่
ชัวร์ครับ
ถูกต้อง อาริกาโตะครับพี่ขอบคุณนะครับไว้เจอกันนะครับ พี่ขอบคุณนะสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ ถ้าในทริปนี้ที่ให้โอเลือกนะครับว่าตรงไหนที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นเอโดะน้อยครับเพราะว่าแบบมีทั้งบรรยากาศที่แบบโบราณของญี่ปุ่นแล้วก็มีทั้งขนมขึ้นชื่อในเมืองไซตามะด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากๆครับคือที่ Mitsubishi Minato Mirai Museum นะครับที่แบบข้างในเนี่ยคือเขามีทั้งเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ Mitsubishi เลยตั้งแต่แบบก่อนสงครามโลกเลยครับซึ่งแบบเจ๋งมากๆครับแล้วก็ได้เห็นว่า Mitsubishi เขาทำหลายอย่างมากทั้งเรื่อง Space เรื่องบนเรือนะครับหรือว่าเครื่องบินแล้วก็พลังงานนิวเคลียร์พลังงานก๊าซธรรมชาติการต่อเรือโอ้โหทำหลายอย่างมากๆเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของประเทศญี่ปุ่นจริงๆเลยครับแล้วก็ได้ไปดูบอลด้วยนะครับไอ้ที่ดูบอลนี่ก็คือเป็นครั้งแรกของโอเลยที่แบบได้ไปดูบอลเจลีกขนาดนี้นะครับแล้วก็เป็นทีมแนวหน้าของญี่ปุ่นเลยอย่างอุราวะเรดไดมอนด์ครับสำหรับผู้โชคดีทั้งหมดนะครับก็ต้องบอกว่าแบบเป็นทริปที่แบบอบอุ่นมากเพราะว่าเขาก็มากันแบบน่ารักมากๆแล้วผมเองก็มีโอกาสได้มาเจอเขาก็2วันเต็มๆก็เป็นทริปที่แบบอบอุ่นครับมีความแบบได้พาเขาเข้ามาในครอบครัวของ Mitsubishi Heavy Duty เหมือนโอครับ